โอ้ยตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง research เรา search มาให้แล้ว วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับ Pokemon Scarlet Violet กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปล่าสุดผมบอกไปว่าน่าจะเป็น raid เจ็ดดาว ชุดสุดท้ายใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่ท้ายสุดนะครับ <laughs> คือผมไม่เห็นในอ่าเหมือนตัว Pokemon Day นะครับ มันมีบอกด้วยว่าเดี๋ยวพวก Mighty Mark เนี่ย มันจะยังมีพวก pseudo Pokemon นะครับ หรือพวกเนี่ยพวกตัวท้าย gen นะครับ stat หกร้อยเนี่ย เข้ามาเป็น raid เจ็ดดาวด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นคิวของบังกิรัสนะครับ จาก gen สองก่อนเลยอ่าโดย raid event Tera Raid เจ็ดดาวของบังกิรัสนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับ ถึงวันที่ สามสิบ มีนานะครับ แล้วก็ rerun รอบที่ สอง วันที่ สี่ ถึงวันที่ หก เมษายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า โดยเจ้าบังกิรัสเจ็ดดาวตัวนี้นะครับ จะมาใน Tera Type ธาตุผีนะครับ โดยธาตุพื้นฐานเขาเนี่ยเป็นความมืดและก็หินนะครับ ส่วนนิสัยเนี่ยมาเป็น Adamant นะครับ เพิ่ม เอ ที เค ลด Special Attack แล้วก็ Ability นะครับเป็น Hidden Ability Sandstream ก็จะเปิดทรายนะครับ ลงมาปุ๊บเปิดทรายเลย ส่วน Move เนี่ยติดมาเป็น Stone Edge นะครับ Crunch แล้วก็ Earthquake กับ Shadow Claw โปเกมอนที่เราจะเอาไปใช้สู้นะครับ จะเป็นเจ้าวาลูเวียลนะครับ ผมแนะนำตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันยังดูยุ่งยากยิ่งกว่าเจ้าวาลูเวียลอีกนะครับ เจ้าวาลูเวียลเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุดินและก็ความมืดนะครับ Tera Type เนี่ยเราจะใช้เป็น Tera Type ความมืดเลย ไอเทมถือเป็น Sheer Bell นะครับ ตีแล้วดูดเลือด ส่วนนิสัยนะครับลงเป็น Adamant เพิ่ม เอ ที เค ลด Special Attack นะครับ แล้วก็ อี วี ลงเป็น เอ ที เค กับ เอช พี นะครับ สองห้าสอง เต็มเลย Ability นะครับใช้เป็น Hidden Ability Anchor Point นะครับ อันนี้ถ้าหากว่าเราโดนตีติด cri นะครับ มันจะ boost อ่า stat เอ ที เค ของเราเนี่ยเต็ม หก ระดับเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าบังกิรัสเนี่ยมีการใช้ท่าโฟกัสอ่า Focus Energy นะครับทำให้ตีติด cri ง่ายขึ้นตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ เพราะงั้นยังไงเราโดนตีติด cri แน่นอน ส่วน move ที่ติดไปนะครับ ง่ายๆเลยครับ มีท่าตีแค่ สอง ท่าคือท่า Power Trip ครับ ท่า Power Trip นี้นะครับเป็นท่าที่มีความแรงพื้นฐานแค่ ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเรา boost stat ของตัวโปเกมอนเราเนี่ยขึ้นไปนะครับ มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตาม stat ที่เรา boost ไปเลย แล้วก็มีท่า Protect นะครับ เอาไว้ใช้ในตอนที่เราโดนล้างสถานะนะครับ แล้วก็จะมีท่า Rock Tomb นะครับ Rock Tomb เนี่ยเป็นท่าที่ตีแล้วจะลด speed อีกฝั่งนะครับ มันจะมีจังหวะที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆ move ที่ติดไปเนี่ยดูง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนแต่วิธีการสู้นะครับจะค่อนข้างต้องละเอียดนิดนึงนะครับ ต้องมีจังหวะที่เป๊ะอยู่ประมาณนึงนะครับ เราไปดูที่วิธีสู้ดีกว่านะครับ วิธีการสู้เนี่ยอย่างแรกเลยผม recommend ก็คือต้องมีนะครับ ต้องมีบอทที่มี Intimidate นะครับ จะเป็น วินดี้ก็ได้นะครับ เป็นมุคูฮอกหรือว่าอ่าเคนทารอสก็ได้นะครับ ขอแค่มี Intimidate สักหน่อยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพวกอ่าวินดี้หรือมูคูฮอกที่มันแพ้หินเนี่ย ก็จะดีหน่อยครับ เพราะว่ามันจะตายบ่อยและลงมา Intimidate ให้เราได้บ่อยๆนะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องทำนะครับ turn แรกเนี่ย ก็ใช้ท่าอะไรก็ได้ครับ เป็นท่าโจมตีครับ โจมตีไปเพื่อเก็บ stack ไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรใน turn แรกเลยนะครับ อ่า เราต้องการให้อีกฝั่งเนี่ยตีเราให้ติดคีก่อนนะครับ เราถึงจะตีแรงได้นะครับ เพราะงั้น turn แรกเนี่ยใช้ท่า power trip หรือว่า Rock Tomb อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เลย หลังจากเราโดนตีนะครับ ถ้าหากว่าติดคี Anger Point จะทำงานนะครับ และเราจะได้ boost stat หก ระดับ อ่ะทีนี้เนี่ยเราจะใช้ power trip ได้แรงมากๆนะครับ เราก็ใช้ power trip เนี่ยตีเพื่ออ่าลดเลือดอีกฝั่ง แล้วก็ทั้งฟื้นเลือดตัวเองด้วยนะครับ หลังจาก turn ที่สองนะครับ เราน่าจะมีโอกาสตีได้อีกสักครั้งหนึ่งก็ใช้ power trip ตีไปก่อนนะครับ และในช่วงจบ turn ที่สามนะครับ เราน่าจะโดนล้างสถานะในช่วง turn นี้นะครับ หลังจากที่เราโดนล้างสถานะแล้วเนี่ย ก็ใช้ Protect สักทีหนึ่งก่อนครับ เพื่อป้องกัน damage ที่เราจะโดน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มี Anger Point แล้วโดน damage ไปก็ไร้ประโยชน์นะครับ พอจบ turn นี้แล้วนะครับ มันจะมีจังหวะเพียงเสี้ยววินิดเดียวนะครับ คือตอนที่บังกิรัสเนี่ยล้างสถานะตัวเองนะครับ อ่า สังเกตกันให้ดีนะครับ พอบังกิรัสล้างสถานะตัวเองปุ๊บ มันจะมีจังหวะแค่เสี้ยววิจริงๆ ถ้าใครปล่อยจอยช่วงนี้แล้วไม่ทันเนี่ยอาจจะเกมเปลี่ยนได้เลยนะครับ ในช่วงหลังจากบังกิรัสล้างสถานะตัวเองนะครับ เราจะใช้ Rock Tomb เพื่อลด speed บังกิรัสทิ้งไว้เลยครับ เพราะว่าหลังจากนี้บังกิรัสจะทำการใช้ท่า Dragon Dance นะครับ ซึ่งมันจะเพิ่มทั้ง เอ ที เค แล้วก็เพิ่มทั้ง speed เราจะช้ากว่าบังกิรัสไม่ได้ครับ เพราะไม่งั้นเราจะไม่มีจังหวะได้ตีเลย ในส่วนของ เอ ที เค เนี่ย เราเลยจำเป็นต้องมีบอทที่มี Intimidate นะครับ คอยช่วยลด เอ ที เค ให้ ส่วน speed เนี่ย เราก็เป็นคนคุม speed ด้วยตัวเองนะครับ ในช่วงจังหวะนี้นะครับ เราจะใช้ Rock Tomb อย่าเพิ่งรีบแปลง Tera นะครับ เราใช้ Rock Tomb ให้ได้นะครับสองครั้งก่อน หลังจากที่บังกิรัสทำการล้างสถานะของตัวเองแล้วนะครับ ต้องใช้ Rock Tomb ให้ได้อย่างน้อย สอง ครั้งนะครับ เพื่อให้ speed บังกิรัสเนี่ยไม่ไวกว่าเรา หลังจาก Rock Tomb ได้ สอง ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ดูจังหวะเอานะครับว่าเลือดเราเหลือเยอะไหม ถ้าเลือดเราเหลือไม่เยอะนะครับ ผมแนะนำว่าให้ปล่อยตายดีกว่า ก็คือปล่อยตายแล้วลงมาเลือดเต็มๆดีกว่านะครับ หรือว่าถ้าเลือดเหลืออาจจะเยอะหรือไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเราโดนตีด้วย Anger Point ทำงานไปแล้วนะครับ คือ Anger Point เราทำงานเรียบร้อยแล้วอ่ะถ้าจังหวะนี้เนี่ย Anger Point ทำงานแล้วเราไม่ต้องสนละว่าเลือดเราจะเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขอแค่มี Anger Point Boost Stat เอ ที เค หก ระดับไว้นะครับ แค่นั้นแหละเราก็สามารถแปลง Tera แล้ว Power Trip ได้เลย ส่วนถ้าใครปล่อยตายนะครับ แบบเลือดเหลือน้อยแล้วมันไม่ติด Anger Point นะครับ ก็ ปล่อยตายไปก่อน แล้วพอลงมาปุ๊บเนี่ยก็รอให้ติด Anchor Point นะครับ รอให้เราโดนตีติด cri จน Anchor Point ทำงานนะครับ จังหวะนี้เนี่ยก่อนที่เราจะโดนตีเนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชัน Cheer ก็ได้นะครับ Cheer เพื่ออ่า boost def ก่อนก็ได้อ่ะเพื่อ boost def จะได้โดนตีเบาลงหน่อย หรือว่าถ้า boost ไปแล้วมันยังตีเราไม่ติด cri อีกนะครับ เราก็ใช้ Cheer heal เลือดเราขึ้นมาได้อีกนะครับอ่าก็ใช้ฟังก์ชัน Cheer เนี่ยเป็นตัว support ไว้ก่อนนะครับ จนกว่าเราจะโดนตีติด cri หลังจากโดนตีติด cri แค่นั้นแหละครับ ขอแค่โดนตีติด cri และ Anchor Point ทำงานนะครับ หลังจากนี้จะเป็นการเอาคืนของเราแล้วนะครับ เราก็แค่แปลง Tera และ Power Trip ใส่รัวๆครับ เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถจัดการบันกิรัสได้แล้วนะครับ อาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่า วิธีการสู้ของบันกิรัสเนี่ยมันมันทำมาถือว่าเก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับเจ้าบันกิรัสนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย